การซื้อดาว ส่งดาว และส่งของขวัญ เพื่อสนับสนุนและให้กำลังใจครีเอเตอร์ที่ชื่นชอบ
สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รัก ไดอารี่ของคนสวนกันอีกเช่นเคยนะคะ มีเพื่อนทักถามเข้ามาในกล่องข้อความว่า อยากจะซื้อดาว แล้วก็ส่งดาวให้เพื่อนที่เป็นครีเอเตอร์จะต้องทำอย่างไรทำไม่เป็น คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ตามมารับชมรับฟังกันนะคะว่าเขาซื้อดาวแล้วเขาส่งดาวส่งของขวัญกันอย่างไร
เริ่มจากไปที่คลิปที่เราต้องการส่งดาวให้ค่ะ จากนั้นคลิกไปที่ดาว จะเข้ามาสู่หน้าต่างส่งของขวัญสำหรับผู้ที่ซื้อดาวครั้งแรก จะได้รับส่วนลด 50% เขาจะมีโปรโมชั่นให้นะคะ อ่านรายละเอียดและเลือกซื้อจำนวนดาวที่ต้องการค่ะ ดิฉันเลือกซื้อดาว 29 ดวงในราคา 11 บาทนะคะ แล้วคลิกตรงนี้ค่ะ ก่อนที่จะคลิกส่งซื้อ ดิฉันขอเพิ่มความคิดเห็นเพื่อส่งพร้อมของขวัญที่มีค่าเป็นดาว เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้วคลิกส่ง จะเข้ามาที่หน้าต่างการเพิ่มวิธีการชำระเงิน เลื่อนเข้ามาเลือกวิธีการชำระเงิน มี 7 ช่องทาง 1. เพิ่มบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต 2. เพิ่มการเรียกเก็บเงินของ AIS ถ้าเพื่อนใช้ True Move หรือ dtac ก็จะเป็น True Move หรือ dtac นะคะ ส่วนดิฉันใช้ AIS ค่ะ 3. เพิ่ม Shopee Pay 4. เพิ่ม True Money Wallet 5. เพิ่ม Rabbit Line Pay 6. เพิ่ม PayPal และ 7. แลกโค้ด ดิฉันเลือกเพิ่มการเรียกเก็บเงินของ AIS แล้วคลิกจะเข้ามาสู่หน้าต่างนี้ คลิกที่ AIS จะเข้ามาสู่หน้าต่างเรียกเก็บเงินรายการที่ซื้อผ่านบิล AIS คลิกตั้งค่าเลย จะมาที่หน้าต่างนี้นะคะ วิธีการชำระเงิน ดิฉันเลือกชำระเงินผ่านการเติมเงินในระบบโทรศัพท์มือถือนะคะ คลิกเข้าไปจะไปที่หน้าต่างการซื้อค่ะ คลิกซื้อ เมื่อคลิกซื้อแล้วจะมีข้อความจาก AIS แจ้งเตือนไปที่มือถือของท่านว่า ขอบคุณที่ซื้อ Facebook 29 Star เมื่อซื้อดาวแล้ว ดาวจำนวน 10 ดวงที่เราเลือกจะส่งไปยังคลิปให้กับครีเอเตอร์ที่เราชื่นชอบนั้น ก็จะส่งไปให้ที่คลิปนั้นเรียบร้อย ดาวที่เหลือณปัจจุบันคือ 19 ดวง เขาจะแจ้งไว้ตรงนี้นะคะ การซื้อดาว การส่งดาวไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับกรณีที่คุณต้องการซื้อดาวเพิ่ม ให้เข้าไปในคอนเทนต์ที่คุณต้องการส่งดาวให้ แล้วคลิกไปที่ดาวค่ะ จะมาที่หน้าต่างส่งของขวัญ ตอนนี้คุณมีดาวเหลืออยู่ 9 ดวงนะคะ ให้ดูที่มุมบนขวามือค่ะ หากคุณต้องการส่งของขวัญให้เพื่อน 50 ดวง คุณต้องซื้อดาวเพิ่มนะคะ คลิกซื้อดาว จะเข้ามาสู่หน้าต่างการซื้อดาว เพิ่มดาวไปยังยอดคงเหลือ เพื่อส่งของขวัญ จะมีราคาดาวและจำนวนดาวหลายรายการนะคะ เลือกตามชอบ ดิฉันเลือกซื้อดาว 85 ดวงค่ะ เมื่อคลิกซื้อดาวที่ตรงนี้แล้ว ระบบกำลังประมวลผล แจ้งว่ากำลังเพิ่มดาวให้กับยอดคงเหลือของคุณ แล้วพาเข้ามาสู่หน้าต่างนี้ค่ะ คลิกซื้อในคลิกเดียว Google Pay กำลังดำเนินการชำระเงินสำเร็จกำลังเพิ่มดาวให้กับยอดคงเหลือของคุณ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามีดาว 94 ดวงแล้วนะคะ ให้เราทำการเลือกของขวัญที่จะส่งให้กับครีเอเตอร์ที่เราชื่นชอบ แล้วทำการส่ง วิธีการส่งตามที่อธิบายก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อกดคลิกส่งเรียบร้อย จะปรากฏดาวไปยังโพสต์นั้น และจะขึ้นข้อความแสดงความขอบคุณผู้ที่ส่งดาวมาให้ เพียงเท่านี้เราก็จะได้สนับสนุนและส่งดาวให้กำลังใจครีเอเตอร์ที่ชื่นชอบค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำตามดูนะคะ